สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 มกราคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวทางกองกำลังทหารคะฉิ่น KIA ถล่มสนามบินบ้านหม่อ สามารถยึดพื้นที่ทางสนามบิน พร้อมอาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าจำนวนมาก กองกำลังปลดปล่อยคะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ได้นำทัพบุกสนามบินบ้านหม่อในรัฐคะฉิ่น ยึดพื้นที่ทั้งหมดสำเร็จ หลังการโจมตีดุเดือดเมื่อในวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา พร้อมกวาดล้างยึดได้อาวุธและกระสุนปืนของทหารพม่าจำนวนมาก ในขณะที่กองทัพพม่านะครับ ใช้ปฏิบัติการทางอากาศและโดรนตอบโต้ แต่ก็ไร้ผลนะครับ แหล่งข่าวแนวหน้าของทหารคะฉิ่น KIA เผยว่าสนามบินกลายเป็นของเราแล้ว พร้อมรายงานการยึดยานเกราะของทหารพม่าอย่างน้อยเก้าคัน และฐานทัพสำคัญของทหารพม่าอีกสองแห่งในพื้นที่นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงที่ปะทุต่อเนื่อง ตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม 2568 ปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ ทาง KIA นะครับ ได้มีการเผยแพร่รูปภาพรวมถึงวิดีโอนะครับ ที่พวกเขาสามารถเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่สนามบินดังกล่าวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในรัฐคะฉิ่นนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่ายังคงส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ที่ทหารตะอางควบคุมอยู่นะครับ ซึ่งการทิ้งระเบิดของทหารพม่านะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าเลือกที่จะถล่มโรงพยาบาลรัฐฉานนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ บาดเจ็บอีกกว่า 20 คนนะครับ ควันไฟและซากปรักหักพังยังคงปกคลุมโรงพยาบาลสาธารณะเมืองจอกแม รัฐฉานตอนเหนือ หลังเครื่องบินรบของกองทัพเมียนมาทิ้งระเบิดสองลูกถล่มใส่โรงพยาบาลอย่างไร้ปรานีเมื่อวานนี้นะครับ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้หญิงสองคนเสียชีวิตคาที่ ผู้ป่วยผู้ชายอีกหนึ่งคนเสียชีวิตระหว่างการเคลื่อนย้ายฉุกเฉิน และประชาชนในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากกว่า 20 คนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้รอดชีวิตเล่าถึงความโหดร้ายว่า ระเบิดตกอยู่ด้านหลังห้องที่เราประชุมกัน เสียงระเบิดดังสนั่น พวกเขาต้องหนีตายจากซากปรักหักพัง ในขณะที่คุณครูทั้งสองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตานะครับ ผู้ป่วยที่บาดเจ็บก็อยู่ในอาการวิกฤต ทั้งกระดูกหักและบาดแผลสาหัสนะครับ จากรายงานพบว่าระเบิดที่ถูกทิ้งโดยลงบนตัวอาคารนะครับ ทำให้โรงพยาบาลจนแทบไม่เหลือชิ้นดีนะครับ ชีวิตของประชาชนที่พึ่งพาการรักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องถูกพลิกผันอย่างไม่คาดฝันนะครับ กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือ TNLA ออกแถลงการณ์ในวันนี้ว่า ประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นอาชญากรรมสงครามที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน พร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกร่วมกันกดดันคณะรัฐประหารเมียนมาให้หยุดการโจมตีพลเรือนทันที เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งบทสะท้อนของความโหดร้าย จากการใช้ความรุนแรงของกองทัพเมียนมาที่ยังคงสร้างความสูญเสียแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ทางฝ่ายทหารพม่าทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลนะครับ จะเห็นได้ว่าเละเทะหมดเลยนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถเอามาใช้รักษาผู้ป่วยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระทำที่โหดเหี้ยมมากๆนะครับ แต่ก็ไม่มีประชาคมโลกประเทศไหนออกมาประณามทหารพม่าเหล่านี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ